ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองครับท่านผู้ชมศึกไทยลีก 2 นัดที่ 8 พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC บุกมาเยือนทางด้านของฉลามอันดามันแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับ นี่ถือเป็นงานหนักของพยัคฆ์ล้านนานะครับด้วยสภาพสนามที่ถือว่าเล่นยากเลยละครับปีที่แล้วเชียงใหม่บุกชนะได้ที่นี่2-1 มาดูกันว่าปีนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ผู้ตัดสินอนุญาตให้แข่งขันได้นะครับจากสภาพสนามก็ถือว่าต้องดูเลยครับว่าเสือแล้วครับเจอน้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง โอกาสของเชียงใหม่ทักทายก่อนนะครับที่ เอฟกิดีกาบาเยฟนะครับพลิกเข้ามาแล้วมาเปิดด้วยซ้ายลูกนี้โด่งข้ามคานไปแล้วครับ มาทีครับเชียงใหม่ขึ้นมาทางซ้ายเอาแล้วก็เวลโก้ขึ้นสูงมาเวลโก้แตะหลบแล้วซัดลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับเวลโก้ฟลิปโปวิชเพียงแค่5นาทีแรกเท่านั้นนะครับถือว่านำเร็วครับเชียงใหม่ ออกสตาร์ทดีครับลูกนี้โอกาสเรียกว่า ของเวลโก้ก็ขึ้นสูงมาแตะหลบนี่ยิงอย่างกับกองหน้าเลยแหละครับ <laughs> เป็นกองหลังแท้ๆประตูที่2ของเวลโก้ในฤดูกาลนี้ครับสีเสื้อเชียงใหม่ FC โอ้โห เจ้าถิ่นบุกแหลกเลยครับต้องการตีเสมอโยนยาวลูกนี้คว้าไว้ได้แหละครับเจ้าตุรงสมากร เชียงใหม่วันนี้ก็มีการปรับทัพหลายตำแหน่งพอสมควรนะครับ เจ้าถิ่นขึ้นมาใหม่ครับโยนจากด้านซ้ายไปมงลูกนี้ไม่ได้แล้วครับมา เน้นโยนยาวอยู่แล้วแล้วครับเจ้าถิ่นแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดเอาแล้วครับขึ้นมาทางขวา CARLOS DAMIAN เปิดได้ลูกนี้ขึ้นไปโอ้โหมงได้แต่ว่าตรงตัวจตุรงค์สมากรนะครับ ว่าลูกมงของมูฮัมหมัดอัสมาน มาอีกทีครับยังทุบออกมาแล้วครับระนองนี่บอมใส่อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ เรายังดักเอาไว้ได้แล้วครับ ฝนเริ่มเทลงมาแล้วแล้วกระดกซัดตรงนี้ข้ามคานนะโอ้โหลูกนี้ถือว่าเราโชคดีเกือบจะโดนตีเสมอ แล้วยิงลูกนี้คว้าไว้ได้ครับจตุรงค์สมากร ว่า เปิดทีไม่ผ่านนะครับเรายังช่วยกันเอาไว้บอมมาใหม่ ออกมาสกัดเอาไว้ได้ใกล้จะจบครึ่งแรกแล้วครับเตะมุมช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกเขาแปะเข้ากลางมาแล้วซัดตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอจนได้ครับจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วเจนณรงค์ภูผานะครับซัดตีเสมอให้กับเจ้าถิ่น1-1ครับ ดูภาพช้าครับเปิดเข้ามาแล้วเหมือนเป็นลูกสูตรครับเขาแตะเข้ากลางมาแล้วยิงสวนเลยแหละครับจตุรงค์สมากรก็เหมือนจะโดนบังด้วยผู้เล่นเชียงใหม่ยืนกันหลายคนแต่ว่าสกัดไม่อยู่นะครับ1-1ครับเจ้าถิ่นมาตีเสมอได้ก่อนจบครึ่งแรกเรียกว่าอึดใจเดียวเลยครับโอ้โห ก็ยังถือว่า สู้ได้อยู่กับเชียงใหม่แม้สภาพสนามจะเรียกว่าไม่ไหวเลยครับ เอาละครับจังหวะนี้ จะพลิกหาช่องยิงแล้วมาโดนสกัดเอาไว้ครับ จังหวะของกองหน้าชาวเกาหลีใต้นะครับยอนกีซอง แต่มุมของระนองเลยครับวางเข้ามาลูกนี้ยิงโด่งข้ามคานไปแล้วครับเจนรงค์เลยครับคนซัดประตูตีเสมอนะครับ แต่มุมของระนองนี่เรียกว่าลูกสูตรทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับได้มงอีกแล้วโอ้โห เชียงใหม่วันนี้เรียกว่าเจอการบอมไม่พักเลย ลุยเข้ามาแล้วครับแล้วพลิกยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบแล้วครับ ยอนกีซอง ก็เล่นกับ CARLOS DAMIAN นี่แหละครับแนวรุกของเจ้าถิ่น เอาละครับจังหวะนี้มา ยิงแต่ว่าไปเข้ามือประตูของเราแล้วครับจังหวะของซาอิด จะพลิกลูกนี้ ยอนกีซองไม่ได้ครับยิงอัดเลยครับ จะตวัดลูกนี้แต่ว่าพรชาเข้ามาทำลายจังหวะ นานๆเชียงใหม่จะมีโอกาสสักครั้งแล้วครับจังหวะนี้แทงมาแล้วมาไม่ได้แล้วครับออกมาตัดบอลไว้แล้ว ดานิโลเลยครับเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลัง คือก่อนเตะนี่ต้องงัดก่อนแล้วครับถึงจะเปิดได้ <laughs> แล้วไปวัดดวงเอาข้างหน้า โอ้โห ไม่ได้แล้วครับมา เจ้าถิ่นบอมเข้ามาได้มงโอ้โห โล่งๆเลยเลยครับจังหวะของชัมสุดีนโซเด่งนะครับแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบหมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ FC วันนี้สุดๆเลยแหละครับบุกมาเก็บ1แต้มได้นะครับเสมอกับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดไป1-1ครับมาสภาพสนามนี่โอ้โหสนามปราบเสียนะครับใครมาเยือนนี่ถือว่าสุดๆจริงๆนัดต่อไป CMFC จะกลับมาเล่นในบ้านนะครับรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ 19 นาฬิกาครับ